สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะชาว Socialcam วันนี้เราก็ยังอยู่ในที่ฮ่องกงนะคะเราก็จะพามาดูของหวานซึ่ง famous มาก คนชอบกินมาก อันนี้คือ
มะม่วงป่า
มะม่วงบ้านเราแน่นี่มะม่วงสดก็คือเขาจะมาเป็นแบบจริงๆแล้วก็คือง่ายๆเหมือน Mango Tango อ่ะเหมือน red mango ใช่ไหม Mango Tango บ้านเราใช่ป่ะ
ใช
ใช่
่
เออแล้วก็มีน้ำต่างๆ แล้วก็เอาทำมาเป็นดัดจริตเอามะม่วงมาวางนู่นนี่นั่นมีสาคงสาคูไส้หมูอยู่ข้างล่าง
ไม่อันนี้มันเป็นวุ้นเหมือนวุ้น
นี่เห็นไหม อันนี้เป็นวุ้นอันนี้เป็น
อันนี้ก็เป็น
สาคูมะม่วงแล้วก็ส้มโอค่ะ
แล้วก็ราดด้วย
สาคูมะม่วงส้มโอของน้องส้มโอเองค่ะ วันนี้นางยังอยู่กับเราแม้ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวนางก็จะมาเราจะกลับมา
อันนี้ของน้อง อันนี้ของน้อง
น้องเดี๋ยวดูหน้าน้องนะวันนี้น้องทำฤทธิ์เยอะมากเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเพราะแบตจะหมด นางหลอกฉันไปโอเชียนพาร์คแล้วร้อนมากดิฉันแทบตายอายุอนาป่านนี้แล้วพาไปตากแดดแล้ววันนี้เป็นวันที่ร้อนที่สุดของฮ่องกง ร้อนมากขอบอก และอีนี่ก็ไปเล่นอยู่คนเดียว ดูหน้าสิคะนี่คือหน้าหดหดขึ้นเหิดเต็มไปหมด
ดูหน้าเขียวไปหมดแล้วอะหน้าเขียวไปทั้งหน้าแล้ว
กินมะม่วงขอให้แม่งมันฝีมะม่วง ไม่แล้วก็แบบว่าเออร้อนมากวันนี้เป็นวันที่ร้อนมากก็เลยหลายอย่างที่อยากจะทำให้ดูอยากจะอะไรก็ค่อนข้างจะแบบว่า เออ ไม่ได้ทำเพราะว่าหมดบอกตรงว่าหมดอารมณ์แล้วแต่วันนี้มีคลิปของเมนูวันนี้พาส้มไปกินเนาะพาไปกินภัตตาคารแล้วส้มบอกว่าเป็นภัตตาคารหรูด้วยใช่ปะ
ใช่ค่ะชื่อ U Banquet
อยู่ Banquet อยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่ตรง
เอ็ดเวิร์ดเป็น
Prince
เอ็ดเวิร์ด
เอ็ดเวิร์ด
Edward
Edward Princess
Station
Prince อะไรสักอย่างนี่แหละ station ขึ้นไปออกประตู
เป็นเอ็ดเวิร์ด
Prince Edward ไปทาง
มาดูปีสอง
P2 P2
B2
B2 B2 แล้วขึ้นไปข้างบนนะฮะแล้วขึ้นไปแล้วก็ส่วน เมนูอะไรเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูเพราะว่านั้นตอนนั้นเราไม่มีแบตเราก็เลยต้องชาร์จนิดนึงแต่ว่าถ่ายไว้ในวิดีโอ เดี๋ยวจะไปโพสที่ Wi-Fi ฟรีบน Wi-Fi ฟรีนะฮะไอที่อะไรนะที่อยู่ตรงไอ้นั่นนะคะ
วีวอลเกอร์
Free Walker เนี่ยนอกจากจะคืนละเฉลี่ยละ600 บาทแล้ว ยังมี Wi-Fi ฟรีด้วย <laughs> จริง <laughs> และอีกอย่างหนึ่งอยากแนะนำว่าใครที่มาที่ฮ่องกงเนี่ยนะคะ แล้วก็ ต้องการใช้โทรศัพท์ จริงๆแล้วเขาจะมีการ์ดเนาะมีการ์ดเป็นแบบว่าเหมือน One-2-Call อะไรเงี้ยซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นยี่ห้ออะไรคะพี่เอ็มไหนแนะนำเขาหน่อย สิ
One Two Three
วันทูฟรีค่ะ
แต่ตอนนี้มีออกของอะไร
ก็มีวันทูฟรีแล้วก็ CSL แต่ว่า CSL เนี่ยตอนนี้มันจะหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมายถึงว่า
แต่ว่า CSL เนี่ยมันจะไปรวมกับวันทูฟรีซึ่ง มันก็คือเป็นกลายเป็นอันเดียวกันก็คือตอนนี้ซื้อวันทูฟรีได้เลย
อันเดียวกัน
จะการ์ดหนึ่งมันเท่าไหร่คือตัวฟิ
ก็มันจะมีตั้งแต่ 80เอ้ย88เหรียญ
88เหรียญนี้สามารถโทรได้ด้วย
โทรได้ด้วยโทรได้ด้วยแล้วก็คือเป็น
โทรในฮ่องกงหรือเปล่าหรือว่าโทรกลับบ้านเรา
โทรในฮ่องกงแล้วโทรกลับบ้านได้ก็คือปกติที่เอ็มเคยมาก็คือ CSL เนี่ยมันจะโทรกลับเมืองไทยนาทีละบาทเอ้ยเออนาทีละบาท
อ่าและอันใหม่เนี่ย
แล้วก็เป็นอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือ78เหรียญหนึ่งอาทิตย์
ภายใน1 อาทิตย์
ใช่
ใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้
ใช้ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้
ไม่จำกัดเหมือนบ้านเรา
ไม่จำกัดเหมือนบ้านเราแล้ว Wi-Fi ที่นี่และอินเทอร์เน็ตที่นี่เร็วเร็วมาก
ดิฉันมีอะไรถึงอยากจะ up ที่นี่มากและอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเวลามันใช้ Wi-Fi ที่เนี่ยเหมือนไม่ได้กลัวโดนหลอกเพราะว่าบ้านเราเนี่ยใช้ไปนิดนึงเหมือนตดแมวตดแมวไม่ทันหายเหม็นเลยมันอืดเพราะว่าแบบจำกัดจำนวนแรมจำนวนอะไรแต่ที่นี่ไม่ขอบอกแล้วก็ถ้าซื้อแบบนี้เนี่ยจะถูกเพราะว่าใช้1 อาทิตย์เลยเพราะว่าคุณคงไม่อยู่เกิน1 อาทิตย์สำหรับการที่คุณจะมาช้อปปิ้งหรือมาเที่ยวก็จะถูกมาก
เพราะมันจะประมาณสามไม่ถึงสามประมาณ300กว่าบาทสาม
300 กว่าบาทเนาะ
ก็ตัดเป็นอินเทอร์เน็ตไปซะ70กว่าบาท70กว่าเหรียญก็
เพราะฉะนั้นนี่คุ้มจริงๆก็คือถ้ามาที่นี่จริงๆต้องรู้ว่าอันไหนจ่ายถูกอันไหนจ่ายแพง
80 ซื้อไปพยายามซื้อหนังสือหนึ่งเล่มอ่ะ
มีหนังสืออะไรนะฮ่องกงนะเที่ยวฮ่องกงซื้อไปเลย
เออ ฮ่องกงเที่ยวฮ่องกง มันจะแนะนำหมดทุกอย่าง
แนะนำทุกอย่างเลยแม้กระทั่งมีรูปอาหารคุณไปไหนไม่อย่างจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้จะสั่งอะไรมันมีในนั้นบอกให้ชี้แล้วก็บอกเขา
จิ้มจิ้มเขาไปก็ได้
ต้าตึงอวยไม่ได้คือแหมแหมเนี่ยแหละจิ้ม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 อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาลากันด้วย วันนี้นะคะยังไม่จบเดี๋ยวต้องไปเดินเล่นหม่งก๊กกันต่อไปดูช้อปปิ้งแต่ว่าจะให้ดูว่าของหวานที่เรามาจบกัน
บ๊ายบาย
ไอ้ภัตตาคารนั้นมีทุกอย่างยกเว้นของหวาน
ม
<laughs> มีไหมเดี๋ยวเราไม่เคยได้กินว่ามันไม่ได้อยู่ในเซตเปล่าโหเซ
ีของหวาน มีแต่ว่า มี
มันไม่โหเซ
แต่ว่าเราอยากเดินย่อยแล้วก็มากินนี่มากกว่า
อ๋อมาเดินย่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอกนะคะยังไงขอ save แบตก่อนละกันแล้วตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ